สวัสดีจ้าพอสอและน้องๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับไออีกแล้วนะคะ Yearky Channel ค่ะ ก็วันนี้ไอจะมาเล่น Minecraft ใน Modpack ที่มีชื่อว่า Minecraft Real Life นะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่า mod นี้อ่ะเป็น mod ที่ท้าทายและอันตรายสุดๆเลยค่ะทุกคนทุกย่างก้าวคือมีอันตรายตลอดเวลาเลยจ้ะทุกคน เราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันเลยเนาะโอเค การผจญภัยครั้งนี้นะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าโอ้โห ไม่ได้มีแค่แบบ monster แบบซอมบี้แบบธรรมดานะคะ ทุกคนมันจะมีแบบสัตว์ประหลาดหมาป่าสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ ทุกคนแบบคอยทำร้ายร่างกายของเรานะคะดูสิอ้อยอ้อยหมาป่าอืมแถมยังมีสมุนลูกไฟนะคะและแบบใต้ทะเลก็ไม่ปลอดภัยนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าการเดินเรือนี่คือลำบากมาก แล้วเพื่อนๆจะได้เจอกับสิ่งมีชีวิตแปลกๆหน้าตาประหลาดๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะทุกคนอยากจะบอกว่ามีทั้งแกะมีทั้งเยติแล้วคือแบบโอ้ยไอจะเอาชีวิตรอดได้ไหมเนี่ยและเราไปดูกันเลยค่ะว่าไอจะรอดหรือจะร่วงในการเอาชีวิตหนึ่งร้อยวันของไอไปเสี่ยงกับอันตรายแบบนี้นะคะทุกคนใน Minecraft Real Life หนึ่งร้อยวันเอาชีวิตรอด